วันนี้จะมาสอนการหั่นมะม่วงเป็นรูปดอกกุหลาบนะคะ ไว้ทานกับข้าวเหนียวมะม่วงสวยๆนะคะ ก็เริ่มต้นจากการเลือกมะม่วงให้สวยให้ดี แล้วก็ใช้มีดคมๆในการปอกมะม่วงนะคะ มะม่วงจะได้ไม่ช้ำ ก็ค่อยๆปอกแล้วก็ทีนี้หั่นครึ่งมะม่วงนะคะ เหมือนกับที่เวลาเราจะรับประทาน หลังจากนั้นนะคะ ก็เอามะม่วงที่เราหั่นครึ่งแล้วมาเฉือนตามขวางนะคะ ใช้มีดให้คมนะคะ แล้วก็เวลาเฉือนก็เนี่ยนะคะ ให้เฉือนทะแยงแบบนี้นะคะ เพื่อจะได้เนื้อมะม่วงเป็นทางยาวนะคะ แล้วก็พยายามเฉือนให้บางที่สุดนะคะ ยิ่งบางเท่าไหร่ เวลาจับ เป็นตัวกลีบกุหลาบ มันจะยิ่งสวยแล้วก็ยิ่งง่ายเท่านั้นนะคะ แล้วก็เริ่มจากเอาหัวส่วนที่เล็กที่สุดนะคะ เป็นตัววาง หลังจากนั้นก็เอากลีบนะคะ ไล่วางมาเรื่อยๆนะคะ จากส่วนที่เล็กก็ค่อยๆไล่ระดับขึ้นมาเป็นส่วนที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จัดไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆทบไปนะคะ ทีละกลีบนะคะ ไล่ไปเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ ตามภาพเลยค่ะ ค่อยๆไล่ไปนะคะ ต้องใจเย็นๆนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าหากว่าคุณมีข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ หรือว่าคุณมีถ้วย คุณเอามาเป็นฐานนะคะ เอาข้าวเหนียวมาทำเป็นกลมๆขนาดเท่าที่คุณอยากได้ดอกนะคะ หรือว่าจัดใส่ลงไปในถ้วย มันก็จะทำง่ายขึ้นนะคะ ก็จัดไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ ค่อยๆบีบอัดไปนะคะ นี่เป็นดอกแล้วนะคะ ตอนนี้เห็นไหมคะ เราก็จะไล่ความยาวไปเรื่อยๆนะคะ พอถึงครึ่งหนึ่งของมะม่วงที่เราหั่นไว้นะคะ ก็จะได้1ดอกพอดีค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ 1 ดอกนะคะ แล้วก็จัดดอกต่อไปคราวนี้ก็เอาด้านเล็กสุดมาเป็นตัวหลักอีกนะคะ แล้วก็ค่อยๆจัดเหมือนเดิมค่ะ ไล่ไปทีละกลีบนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยงามนะคะ นำไปกินกับข้าวเหนียวมะม่วง หวังว่าคุณคงจะได้ประโยชน์จากคลิปที่จัดทำนะคะ ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะคะ จะเอาคลิปดีๆมาฝากคุณกันเป็นประจำนะคะ ขอบคุณค่ะ